โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Dayzxc นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Big Paintball หรือ Paintball ใหญ่ ไอสัตว์แม่งแปลตรงตัวชิบหายเลย คือแบบนี้หลายๆ คนก็น่าจะเคยเล่นซึ่ง นัดเดียวจอดครับ ปืนกากก็ยังทำได้ ซึ่งเป็นเกมที่กูบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่ทั้งสนุกแล้วก็หัวร้อนชิบหายในเวลาเดียวกันส่วนใหญ่แม่งจะออกไปทางหัวร้อนนะ โอเคครับเราไปเล่นกันเลย โอเคมาซึ่งผมมาละ โอ้ยแม่งแหลกโอเคมามันก็จะเป็นปืนแบบพวกกูปลดล็อกถึงอันนี้ไปเราไปเล่นกันเลย โดยผมอาจจะพูดเบาๆลงหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลามันจะ5 ทุ่มแล้ว นะครับ แล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ซะด้วย ทุกคนเกลียดวันจันทร์เหมือนผมไหม แน่นอนครับแม่งทุกคนเกลียดกันอยู่แล้ว เออนี่ขอบคุณเพื่อนขอบคุณขอบคุณนะครับ speed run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  Big Paintball เย้ เกลียดมึงโอเค เดี๋ยวดูดิ40,000 บาท 40,000แล้วกูมีเท่าไหร่ บ้านไม่มีเงินวะ ไอ้กูไม่มีเงินสักกับ Robux โอเคไม่เป็นไรครับ เราก็จะสู้ด้วยปืน LMG กูนี่แหละ ไปผมจะให้คนนี้เขานำก่อน เจอไหมเพื่อน ไม่มีเยอะอ๋อป้อมปืนโอเค ขอบคุณนะครับที่เสียสละให้ นี่วะมันโอเคโอเคไปไปครับไปไปไปผมต้องได้ kill สัก kill หนึ่ง กูโคตรเกลียดแบบนี้นะเอาตรงๆผมไม่ค่อยชอบแบบนี้นะเพราะแบบนี้มันแบบ คือมันรู้เองมันไม่ได้ใหญ่มากมันไม่มีอะไรซับซ้อนเว้ยแต่การที่ไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนนี่แหละจะเป็นปัญหาที่ทำให้กูนั้น มันโล่งเกินไปใช่ map มันควรจะมี topic รายละเอียดชิบหายมัน safe zone พวกมัน จะมีตัวอะไรมาไหลกูไหมวะ จะมีตัวอะไร เอาไม่เห็นกูอย่างนี้เสร็จดิเอาไอ้เหี้ยใครยิงวะ ไม่เห็นกูอย่างนี้เสร็จดิครับรออะไร อ๋อ เฮ้ย กูยังไม่ได้คิวสักตัวหนึ่งเลย เฮ้ยเฮ้ย กูไปหาปืนอื่นเล่นและปืนกากชิบหายเอาอันนี้ดีกว่านี้ ก็ใช้ได้มั้งไอ้เหี้ยไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ เกลียด map นี้ I hate this map นะครับกูไม่ชอบเลย map นี้ คือแม่งโคตรโล่งอ่ะแล้วกูโดนยิงง่าย เหี้ยแล้วเกมแล้ว map อย่างนี้ที่แม่งยิงนัดเดียวตายทั้งหมดไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ มันไม่ได้อยู่ที่ เกมนี้แม่งดูเหมือนจะเท่าเทียมแต่สุดท้ายแม่งก็ไม่เท่าเทียม ไม่รู้ดิ จริงๆมันก็เท่าเทียมกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าแม่ง ปืนแม่งยิงปืนกากสุดก็ไอ้แต่นั่นแหละไอ้เหี้ยจนมันดูเท่าเทียมแต่สุดท้ายแม่งก็ไม่อะ เกมนี้นะครับ ปกติเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฝีมือปืนแล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้ขึ้นอยู่กับปืนครับ แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแรงปืน แต่แม่งขึ้นกับศักยภาพของปืนเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วอันนี้มันคาบ้านมันนี่หวะโอเคไป ตรงไหนโอ้ยยังใครรัดชิววะเฮ้ย รถอุ้ยชิบหายอุ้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 ยเอาหมดเวลาพอดี ว้าวได้เงินมา100กูนี่แม่งเก็บไปทั้งหมดหนึ่งตัว โคตรกากเลยเอาแบบนี้เอาแบบนี้ เอาแบบนี้เอาแบบไม่เอาแบบไม่เอาแบบโรงงานไม่เอา factory ไม่เอาไอดอลไลท์ Nuketown ชื่อคุณนะเราอะ โอเคมีเอาปืนไหนดีเอาปืนนี้แล้วกันพวกกูเล่นบ่อยอยู่ ปืนนี้แหละใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยดีเลย ไอ้มักปืนนี้ ดีไปโอ้แบบนี้ใช้ได้เลย นี่ครับเราต้องเล่นแบบ safe ๆนะครับช่วงนี้เล่นแบบรีบไปเลย โอ้มันเอาปืนเทพมันเอาปืนเทพมาชิบหายแล้วชิบหายแล้วบักที่มันใช้ปืน โอ้มันซุ่มกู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  กูเกลียดมึงกูจะรายงานปัญหามึงด้วย ไอ้เหี้ยมันยิงได้ไงวะ นะครับผมเจอแฮกเกอร์แล้วหนึ่งไอ้เหี้ยกูเจอแฮกเกอร์แล้วหนึ่งแม่ง โอเคครับ ถ้าสมมุติว่าแม่งกูฆ่าไม่ได้มีวิธีไหนครับไอ้สัตว์อ้อมไปดิ รออะไร เราต้องแบบอ้อมเราต้องอ้อมไป โจมตีจากข้างหลังเว้ยเนี่ยที่คนฉลาด มันยิงมึงยิงกูโดนได้ไงวะ เกลียดแบบนี้ชิบหายเลยแม่งเล่นยาก แม่งขึ้นอยู่กับปืนนะปืนกับกากไอ้เหี้ย คำถามสำคัญเลยคือมึงยิงกูโดนได้ไง ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแฮกไงไอ้สัตว์ดูดิไอ้เหี้ยแฮกเกอร์โอ้โหไม่กูยังไม่ได้คิวสักตัวเลยคือถ้ากูโอเคออกจากเกมจบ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  มาครับมายินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟใหม่มาไปเล่นกันเลย นี่สวยสวยสวยนี่ หลบหลังกำแพง ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเงินผมเหมือนเพิ่มเพราะว่าผมเหมือนเป็นผมเอาตรงคือผมเหมือนอัดก่อนหน้านั้นแต่ว่าแม่งไฟล์แม่งเสียไปไหนก็ไม่รู้ไฟล์แม่ง มีปัญหาบกพร่องกูก็เลยต้องมาอัดใหม่อ๋อค้างค้างโอเคมา ใครวะ ไอ้ ตวนกูนี่ มันน่าจะเป็นโหมดแบบ free for all คือ สวยน่าจะเป็นโหมดแบบ free for all คือทุกคนเป็น คือทุกคนเป็นแบบศัตรูกับเรา ทุกคนเป็นศัตรูกับเราหมด นะครับ กูตายอีกรอบนึงชอบเหลือเกินอย่างเงี้ย ในโหมดนี้คือแบบทุกคนจะเป็นศัตรูกับเราทั้งหมดเว้ย ไม่มีใครเป็นมิตร มีแต่คำว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนหานี่มันยิงกูตายตลอดเลย มา speedrun ครับ speedrun เออสวยเดี๋ยวละเออ โอ้อยู่ที่โล่งอย่างนี้อันตรายนะเว้ย เออสวย ใครยิงกูใครยิงกู อ้าวเคอูซี่โอเคนะ ไม่ อ้าวจบแล้วเหรอเนี่ยโอเค ได้มาทั้งหมด800เครดิตถือว่าไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว มาเลือกด่านใหม่เอาด่านไหนเอา ด่านนี้นี่ด่านนี้สนุกไม่เอาด่านนี้มันซับซ้อนไปเอาด่านนี้ ไม่ โอเคไปตามนั้นครับผม อ้าวลงดิอ้าวลงดิเอาลงได้เหรอโอเคมาเริ่ม โอเคมากูใช้อูซี่ดีกว่า อ้าวไอ้เหี้ยโหมด free for all โอเค free for all เหมือนเดิม โอเคสวยเออกูตายไปอีกรอบนึง ไม่ทำไมมันมีแต่คนมาดักหลังกูวะเฮ้ย มาครับมาขึ้นที่สูงแล้วกูจะกระโดดลงแบบ360 no scope เว้ย โอ้ชิบหายมันมี barrier ป้องกันตัวอยู่ โอ้ชิบหายแล้วปืนนี่โอ้ไม่กอดปืนแห่งความไม่เท่าเทียม เออสวย แม่งไอ้ปืนนี้อีกแล้วเกลียดจริงๆเลยถ้ากูมี game pass กูจะไปหาซื้อมา อ้าวที่ตาย เบื่อ ปืนไหนปืนนี้ด้วยกันนะ โยนดิเฮ้ยเออ อ้าว แม่งเกิดต่อหน้ากูเลย แต่กูเลือดศพกูเมื่อกี้นะ มา ไอ้ที่มันเป็นคนไล่หลังกู เออใครอะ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 เออเหี้ยเข้าไปแม่งกูตายเพราะมันเลย โอ้ทำไมมันต้องมาเกิดซ้ำกันวะไอ้นี่แหละครับข้อเสียของการมาเล่นด่านนี้คือมึงจะเจอใครเกิดก็ได้อะไอ้เหี้ย หลบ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  อ้าวไอ้เหี้ยใครศพใครกระเด็นวะ เบื่อมาเอาปืนนี้ดีกว่า สวย สวยเออสวย บอยกูตาย สวยเออแล้วกูก็ตายอีกรอบนึงชอบจริง เออสวย มีได้ปืน P90 ว่ะ เออสวย2 double kill มาครับมาเข้าสู่โหมด speedrun gaming ครับผม เออสวย กูเกลียดไอ้ปืนยูนิคอร์นมาเลยแล้วแป๊บนึงนะ มันเท่าไหร่ว่าปืนยูนิคอร์นนะ ช่างแม่งหาไม่เจอหรือใช่ปืนนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่ไงยูนิคอร์นกันว้าว700,000กว่าบาทกูไม่มีเงินซะด้วยช่างแม่งครับ อู้ ต้องมาเกิดทำไมไม่ต้องมาเกิดพื้นที่ที่แบบไม่มีคนมาเกิดอะ I hate unicorn gun so much bro เอา ประเด็นคือแม่งยิงกูได้ไงวะ เชี่ยพวกดักแคมป์แม่งก็นี่ก็โอ้ยเชี่ยกูขอให้กูได้มีลมหายใจเถอะไอ้เชี่ยสัก ขอให้กูได้มีลมหายใจหน่อยเถอะสักนิดเดียวก็ยังดี ไอ้เหี้ยเกิดมากูแทบไม่ได้หายใจกูตายแล้วไอ้เหี้ย เออมึงจำเลยนะ โอเคมา พวกแคมป์เนี่ยแม่ง เก่งนะมึง โอเคมาอย่างนั้นกูก็มี สวยแต่คนนึง เบื่อ สวย ไปไหนจ๊ะ เอาไม่ขยับเอา เกมกู AFK เอาไม่ AFK กูเกิดหลังป้อมปืน ชอบจริงๆเลยการเกิดของเกมนี้เนี่ย เฮ้ยเกิดมากูต้องมาเจอไอ้พวกมีบาเรียป้องกันคุ้มกะลาตัวเองอยู่เนี่ย ไม่เห็นกูดีแล้ว ไม่เห็นกูดีแล้ว กูไม่เห็นกูดีแล้ว มึงโดนกูสมน้ำหน้าโดนกูแก้แค้นไปซะ สวย สวย เกิดตรงนี้แหละ bro bro come on come on bro come on come on เนี่ย come on กูยิงใครโดนไม่รู้ สวย มา ตั้งป้อมปืนตรงนี้ นี่สวยนี่กูตั้งไว้หนึ่งตัวมาครับมาใช้ skill เทพกับผมจังหวะนี้สวยสวย อ้าวไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมันอ้าวไอ้เหี้ยป้อมปืนสองอันตายหมดเลย ถ้าใครมันยิงกูทะลุเว้ย สวย มา speedrun ครับ speedrun speedrun oh my god เราต้องไปหาที่กำบังว่ะ ทีนี้ ต้องไปหาที่กันบังไอ้เหี้ย เอาไอ้กูกลับมาที่เดิม มาตานี้จบกูจะปิดคลิปแล้วไอ้เหี้ย ชอบจริงๆเลยอย่างนี้ เออสวยไอ้ที่เปิดมาป้อมปืนกูจะแตกแล้วเหรอวะ โอ้ไม่แฟร์เลยอ่ะไม่แฟร์เลยอย่างนี้ สวย เออสวย เออสวย มาครับฆ่าไป41ตัวแล้วเนี่ยกูโคตรโหดเลยในจังหวะนี้ทีมนี้จะอยู่อันดับที่ท้ายของนี่โพอะไรวะเนี่ย กูเกลียดมึงไอ้สิงจิกัน เออตายซะ โอเคมา โอ้ยไม่กลางดงสมรภูมิ กูเกลียดมึงอยู่นะ แล้วไอ้ที่ศพกู เออสมน้ำหน้า เบื่อมันจะเอามีไม่ใช่มีดกันเหรอวะเออตายซะ มา โอ้จบพอดี มาครับได้ 7,000 ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ดีกว่ารอบที่ดีกว่าแบบ เซิร์ฟที่แล้วด้วยกันนะโอเคมาโอเคปิดคลิปดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ see ya ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย เรากูมีเงินเดี๋ยวกูจะมาซื้อ